สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนมื้อนี้สาวไทยมาย่างป่าจ้าโอ้ยดีใจหลายแดดออกพี่น้องจ้า มาย่างออกกำลังกายให้ธรรมชาติมันบำบัดจ้าพี่น้อง คุณละบรรยากาศสุดยอดแดดดีแดดเป็นตะนายพี่น้องเอ้ย บรรยากาศแบบนี้แบบขึ้นฮอดบ้านขึ้นฮอดท้องไร่ท้องนาพี่น้องจ้ามาย่างเล่นนำกันจักสี่สาหานาทีเนาะพี่น้องจ้าบ่เอาหลายดอก บ่เว้าหลายยายห่างสาวไทยก็สิพาย่างไปเลาะเล่นไปเรื่อยเนาะจ้ะเนาะ ย่างเลาะไป ออกกำลังกายหยุดยาวจ้ะพี่น้องจ้าหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์เนาะจ้ะเนาะสาวไทยก็เลยได้มีโอกาสได้มาหา เอ่อถ่ายคลิปวิดีโอมาฝากพี่ๆน้องๆธรรมชาติสวีเดนเนาะจ้ะฤดูใบไม้ผลิเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้ะ มันก็ ให้ธรรมชาติมันบำบัดเฮาไป เฮ็ดงานก็เมื่อยบ่แห้งแล้วเนาะจ้ะเนาะให้กำไรชีวิตชีวามั่งเนาะ งานการก็หลายพี่น้อง อันที่หลายเนี่ยเป็นงานการของอันบอสเนาะจ้ะเนาะของบริษัทบ่แม่นงานการเจ้าของเนาะจ้ะเนาะ เลิกงานมาก็เมื่อยเจ้าของก็เลยได้มันก็ว่า เซาอยากเซามีแฮงเมื่อยแล้วเฮ็ดงานแล้วบ่อยากไปไสแต่ว่ามื้อนี้อากาศมันจะออกดีแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะเนาะสาวไทยก็เลยออกมาเฮ็ดคลิปวิดีโอให้พี่ๆได้เบิ่งเนาะ บรรยากาศสุดยอดยังวะ เดี๋ยว เขาเจ้าไปหาเห็ดอยู่นำจั่งใดเนาะหาเห็ดอิหยังเห็ดหูหนูหูเหนือจั่งซี้เนาะ ย่างเลาะเล่นไปเป็นไดน้อทางพี่ ฮอยอั่นหมูหมากาไก่ฮอยสัตว์ป่ามันเพิ่นย่าง เอเล่อยู่พี่น้องเอ้ยพู้นล่ะ มาย่างเที่ยวไปนำกัน ย่างมานำป่านี่ล่ะมันจั่งค่อยสิได้บรรยากาศเลิศ เสียงลมพี่น้อง เสียงลมเสียงลมลมวอยวอยนั่งใจลอยขึ้นฮอดผู้บ่าว ลำน้ำโขง พู้นแหล้ว ไหลลงไหลลงยาวยาว อุ้ยต้นไม้ใหญ่เดี๋ยวลอดกัน อึบ อึบ ย้านเด้หัวใจผู้บ่าวป๊าดต้นไม้ใหญ่เพิ่นล้ม อีพ่ออีแม่เอ้ยถ้าแม่นล้มช่วงคนย่างมาจั่งซี้เฮ็ดจั่งใดเอา หัวสิบ่บีติพู้นน่ะต้นบักใหญ่หนึ่งโค่นลงมา เฮ้ยคือสิดังน่ากลัวเนาะเฮิ่มพู้นเนาะ พี่น้องเอ้ยพู้นล่ะ ต้นไม้ยืนต้นตายพี่น้องเอ้ย บรรยากาศน่าเที่ยว มาย่างพี่น้องย่างให้ธรรมชาติบำบัดปะ มาย่างเล่นนำสาวไทยไกลบ้านเนาะจ้ะเนาะ อึดเวียกอึดงานดอกแต่ว่า หยุดก็เลยย่างเล่น ออกกำลังกายเนาะจ้ะเนาะ ย่างเลาะในป่านี่ล่ะ มันอีหยังก่อย่างเลาะในป่ามันรู้สึกว่าเขาเอิ้นหยังหนออัน ระทึกดี มีลุ้นดี เนาะพี่น้องจ๋า ให้ภาพบรรยากาศมันบรรยาย อู้ยลม ลมลมลม แล้วเบิ่งใบไม้เพิ่นกำลังตะเปาะตะแปะขึ้น ย่างเล่นพี่ๆจ้ะโอ้ย เบิ่ง พอแล้วพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกดกระดิ่งดำแจ้งเตือนไว้ในเด้อจ้ะเด้อพี่ๆจ้าเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปวิดีโอต่อๆไปของ ช่องสาวไทยไกลบ้าน Channel เนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะ สาวไทยก็สิขออนุญาตลาไปก่อนเนาะจ้ะเนาะกับคลิปวิดีโอคลิปนี้เนาะจ้ะเนาะ ไปแล้วพี่ๆจ้าสวัสดีค่ะ